ผมพิชิตเสี่ยงเห็นนะครับ ก็ Technical Sales Engineer Ingram Micro นะครับ ดูแล Product Cisco Security นะครับ จริงๆ ขอเกริ่นก่อนว่า Product Cisco Security เนี่ย จริงๆ มีมีหลาย portion ตั้งแต่ Network User แล้วก็ Cloud นะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาเสริมกันเนี่ย เนื่องจากตอนเช้าเองเนี่ย ก็ทางน้องก้อยเองก็ปูพื้นเรื่อง Product ที่เป็น Meraki แล้วก็ Meraki ก็ทำงานในเรื่องของ Network แล้วก็เสริมเรื่องของ SD-WAN มาบ้างแล้วนะครับ ทีนี้ผมค่อยๆเล่าเรื่องก่อนที่เราจะไปถึงการ Connect แล้วกัน เพราะว่าเนื่องจากมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ในการ Connect แล้วก็การใช้งาน Cloud Security อ่ะมันง่ายมาก มีแค่ สี่ สไลด์ก็จบแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเล่าเรื่องก่อนว่าจริงๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก่อนที่เทคโนโลยีเรามาจะไปถึง Cloud เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ ก็ต้องย้อนไปถึง User ว่า User เองเนี่ยมีการใช้งานที่เป็น SaaS Service มากขึ้นนะครับ การเขียนโปรแกรมเนี่ยก็เขียนไปอยู่บน Azure เอ ดับเบิลยู เอส หรือเป็นแอปพลิเคชันที่ on อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ branch ก็จะไม่ Connect แบบ เอ็ม พี แอล เอส แล้ว เขาก็จะ Connect อ่า site A ไปหา site B แล้วก็พยายามออกอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ branch ก็บอกว่าฉันไม่ต้องมี เอ็ม พี แอล เอส ก็ได้ ฉันขออินเทอร์เน็ตสองเส้นทำให้ฉันเชื่อมหาไป เอช คิว ได้บางแอปก็พอ ที่เหลือฉันจะออกอินเทอร์เน็ต อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราต้องมีอินเทอร์เน็ตอย่างน้อยสองเส้น พอมีอินเทอร์เน็ตสองเส้นอ่ะเรื่องของ SD-WAN ก็ก็เข้ามาตอบโจทย์พอดี เพราะว่าเรา Connect ไปหา เอช คิว แค่แค่บางแอปพลิเคชัน แล้วก็break out ออกนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ work from home มีการ Connect จากข้างนอก ก็ไม่ได้เข้าหา เอช คิว แล้ว แต่เข้าไปหา SaaS Service มากขึ้น จริงๆ เกิดจากการใช้งานของ User เป็นหลักเลยนะครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมา จะพูดถึง Breach นิดหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้ถ้าเราไปดูเรื่องของ พี ดี เอ พี ดี พี เอ มากขึ้นนะครับ เรื่องของ Data Loss มากขึ้น Breach เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของ Data ที่ที่สูญเสียไป Data ที่ถูกขโมยไป Data ที่หายไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราเจอภัยคุกคามเนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ยคือเราจะมีเราจะเจอภัยคุกคามทางเว็บด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นพวก malicious เป็น threat ที่มาจากการเข้าเข้าเว็บ แล้วเว็บปัจจุบันก็เป็น เอช ที ที พี เอส ซึ่ง Firewall ปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องเปิดฟังก์ชันที่เป็น เอส เอส แอล Inspection นะครับ ซึ่งมันก็จะกิน throughput พอสมควร กินเยอะเลย ซึ่งทำให้ Firewall หลาย ๆ หลาย ๆ ตัวเนี่ย บางทีเราก็ไม่ได้เปิดฟังก์ชันนี้ แต่เราไปใช้วิธีอื่นแทน เราก็ไปสแกนแอปพลิเคชันแทน เว็บเราก็อาจจะไม่ได้สแกนนะครับ สิ่งที่จะบอกคือเรา มีภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจากการใช้งานเว็บเนี่ยประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเยอะมาก แล้วภัยคุกคามที่มาจากทางเว็บเนี่ยทำให้เราสูญเสียเงินสูญเสียทรัพยากรเนี่ยไปถึง เก้าจุดสี่สี่ million ต่อต่อปี รวมถึงที่เราเป็น small business เราเราก็มี position ที่ไม่ได้ครอบคลุมทุกจุดอ่าเราเราอาจจะ small business ของเราเอง เราอาจจะมี firewall หนึ่งตัว แล้วก็ user ใช้งานหมดเลย ซึ่งซึ่งไม่ได้ครอบคลุมการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ก็เราก็จะมี ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ทีนี้เรื่องของ ภัยคุกคามพอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น โดนโดนไวรัสเรียกค่าไถ่แล้วกัน ไวรัสเรียกค่าไถ่โดนจังหวะแรก วินาทีแรกพอโดน เรารู้ว่าเครื่องเราโดนเรียกค่าไถ่ทำไงครับ disconnect เครื่องของตัวเองออกจาก network ทั้งหมด เพื่อ protect network ส่วนที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็น file sharing เอ ดี domain นะครับ เพราะว่าถ้าส่วนที่เหลือโดนเข้ารหัสไปเนี่ย มันจะเกิดความเสียหายอย่างมหาศาล กราฟนี้เองเนี่ยบอกถึงภัยคุกคามประเภทนี้ เวลาที่เกิดมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เราสูญเสียมากขึ้น ทีนี้เนี่ย เราทำไมเราต้องใช้ ดี เอ็น เอส Security ก็คือ หนึ่ง ใช้ง่าย สอง cost ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับเราต้องซื้อ firewall ไปไปใส่ที่บ้านแต่ละที่แต่ละที่นะครับ เพราะว่าใส่ที่บ้านแต่ละที่ก็มีเรื่องของของ firewall ที่ต้อง maintenance มีเรื่องระบบไฟ มีเรื่องของ ไอ ที ของจำนวนคนด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ license นะครับ แล้วก็การ deploy แล้วก็การ improve สิ่งที่ไม่ได้บอกอย่างนี้คือความเร็ว ความเร็วที่ ที่เราจะ deploy ลงไปนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย ก่อนหน้านี้ยกตัวอย่างเช่นปีที่แล้วที่เราซื้ออุปกรณ์ อุปกรณ์บางชิ้นเนี่ย delay ไปถึง สองร้อย วัน สามร้อย วันนะครับ การใช้ Security on Cloud เนี่ยก็จะมาตอบโจทย์เรื่องนี้ เราไม่ต้องรอแล้ว เราสามารถซื้อ Service ที่เป็น Subscription แล้วเอาสามารถเอามา on ได้เลยนะครับ ทีนี้ ดี เอ็น เอส Security ทำงานยังไง เวลาที่เราจะเข้าเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยอย่างแรกคือเรา ไม่ได้เข้าไปที่ สองศูนย์ส จุดหนึ่งสี่สี่จุดสองศูนย์หกจุดสี่เก้า อ่าเราไม่ได้เข้าเป็น ไอ พี นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราเข้าไปที่ พันทิป ดอท คอม นะครับ เราอยากจะเข้าไปที่ พันทิป ดอท คอม ทำยังไง เราพิมพ์เป็นชื่อใช่ไหมครับ ตัวชื่อเนี่ยคอมพิวเตอร์เราจะวิ่งไปถาม ตัว ดี เอ็น เอส ที่เป็น ดี เอ็น เอส Public ดี เอ็น เอส Public เนี่ยได้รับข้อมูลว่าอยู่ที่ ไอ พี สองศูนย์สาม จุด x จุด x ก็จะวิ่งไปถาม วิ่งถาม ดี เอ็น เอส เสร็จ รู้ว่าเป็น ไอ พี อะไรก็จะวิ่งไปถามที่พันทิปเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ get ข้อมูลลงมา หลักการของ ดี เอ็น เอส มีประมาณเท่านี้ ก็เป็นหลักการหนึ่งที่เราเอามาใช้เรื่อง Security นะครับ นะ ตัว ดี เอ็น เอส Security ทำงานยังไง เราจะมาขวาง การถาม ของชื่อเมื่อสักครู่นี้แทนที่จะวิ่งไปถามของ Public ดี เอ็น เอส เลยเนี่ย เราจะขวางด้วย Cisco Umbrella หมายความว่า เครื่องคอมพิวเตอร์เราเนี่ยจะวิ่งชี้ไปที่ Cisco Umbrella Cisco Umbrella ก็จะตอบ ไอ พี Domain ที่ถูกต้อง ไม่มี malicious แฝง ไม่มี โดเมนที่เป็น list แฝงเข้ามา แล้วก็ผ่าน policy แล้วก็ถึงจะให้ออกอินเทอร์เน็ต Cisco Umbrella ก็จะทำให้เรามองเห็น มองเห็น visibility นะครับที่เกิดขึ้นว่าเราใช้งานอะไรบ้าง เว็บไซต์อะไรบ้าง รวมถึงแอปพลิเคชันด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราใช้แอปพลิเคชันยังไงก็ต้องวิ่งไปถาม ดี เอ็น เอส อยู่แล้ว สามารถบล็อกได้ และจริงๆแล้วเนี่ยตัว Cisco Umbrella เองเนี่ย ก็ไม่ได้มีแค่ ดี เอ็น เอส Security ดี เอ็น เอส Security จะเป็นเป็นหัวใจหลักที่อยู่เรื่องแรกของ ดี เอ็น เอส Security จริงๆเรามีถึง Secure Web Gateway นะครับ แล้วก็มีไอ้ Data Loss Prevention นะครับ Cloud Access Security Broker นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Cloud Delivery Firewall Remote Browser Isolation อ่ะทีนี้อันนี้เป็นปีกย่อย ผมอธิบายคร่าวๆแล้วกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือหลักๆ หัวใจหลักผมเน้นย้ำขีดเส้นใต้สองเส้นเรื่องของ ดี เอ็น เอส Security นะครับ เป็นฟีเจอร์หลักนะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่ทำให้ เราทำ policy ได้ ถัดมาเรื่องของ Secure Web Gateway ก็คล้ายๆกับ Proxy ที่อยู่บน on บน Cloud เวลาจะไปเว็บไซต์ก็ใช้ ไอ พี ของของ Cloud ตัวนี้ไปโชว์ที่ปลายทาง เราไม่ได้เอา ไอ พี Public ของเรา ไอ พี จริงของเราวิ่งไปหาเว็บเซิร์ฟเวอร์ปลายทางเองนะครับ มีเรื่องของ Cloud Layer สาม Layer สี่ แล้วก็ Layer เจ็ด Web Application มีเรื่องของ CASB ลง detail คร่าวๆแล้วกัน ก็คือ ในกรณีที่เราต้องการ อัพข้อมูลขึ้น OneDrive เราต้องการบอกว่าไม่ให้เอานามสกุล พี ดี เอฟ ขึ้น OneDrive อันนี้ทำได้ด้วยฟีเจอร์ CASB นะครับ Remote Browser Isolation ก็เป็น Security อย่างหนึ่งที่ไม่ให้เราติดไวรัสหรือว่ามี risk เข้ามาในองค์กร ก็คือเป็นเป็นการ render หน้าเว็บต่างๆ เข้ามาที่ที่ Cloud Security แล้วก็ถึงจะส่งต่อให้ User เรื่องของ Data Loss Prevention จริงๆ ทำงานควบคู่กับ ซี เอส บี ก็คือในกรณีที่เราไม่ต้องการให้ไฟล์นั้นสูญเสียสูญหายตัวก็คือเราตรวจจับด้วย ซี เอส บี แล้วนามสกุลเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็ ผูกพันกับเรื่อง Data Loss Prevention นะครับ ก็อันนี้เน้นเป็นเป็นเรื่องของนามสกุลไฟล์นะครับ เป็น Cloud Malware Detection นะครับ แล้วก็เป็น Cloud Delivery เป็น วี พี เอ็น อ่าโอเค อ่าเราพูดถึง ไวรัสเรียกค่าไถ่ไปแล้วนะครับ ทีนี้ไวรัสเรียกค่าไถ่ทำงานยังไง เรามีหนึ่งเทคนิคที่ เป็นเป็น เทคนิคหลักๆที่เขาใช้แล้วกัน ก็คือเขาเรียกว่า ซี ทู callback ก็คือ command command and callback ก็คือหลักการที่ไวรัสเรียกค่าไถ่ทำอยู่หนึ่งหลักการก็คือ โจมตีเข้าที่เครื่อง end user ก่อน โจมตีเข้าจังหวะแรกมีโทรจันละกันเข้ามาที่เครื่อง end user แล้วเนี่ย จังหวะแรกเขายังไม่เข้ารหัสนะครับ เขาจะเข้ารหัสต่อเมื่อเครื่อง user ออกอินเทอร์เน็ตอีกรอบหนึ่ง แล้วก็วิ่งไปหา วิ่งไปหาแฮกเกอร์ เพื่อขอ key ในการเข้ารหัส เทคนิคนี้เขาเรียก command and callback นะครับ ก็คือเป็นการเรียกครั้งที่ สอง เพื่อไปหาแฮกเกอร์แล้วก็เอา key มาเข้ารหัสนะครับ สิ่งที่ สิ่งที่ Cisco Umbrella ทำก็คือเราเป็น ดี เอ็น เอส Security อยู่แล้วนะครับ ในการที่เข้ามาครั้งแรกเราไม่รู้หรอกว่าว่าเข้ามาด้วยช่องทางไหน อาจจะลอดมาจากอินเทอร์เน็ตอีกเส้นหนึ่งไม่ผ่าน Cisco Umbrella ก็ได้นะครับ แต่ลักษณะที่ตอบกลับไปถ้าผ่าน Cisco Umbrella เนี่ย Cisco Umbrella จะรู้ทันทีว่ามี Command and Callback ที่เป็น Signature เนี้ยวิ่งผ่าน เพราะว่าเนื่องจาก Cisco Security เนี่ยเรามี Talos Threat Intelligence ที่อัปเดตข้อมูลและ Signature นี้อยู่ตลอดเวลา ทีนี้ถามว่าทำไม Talos ถึงรู้ Talos เนี่ยของเราเป็น Threat Prevention ที่จับข้อมูลอุปกรณ์ Network ของ Cisco ทั่วโลก แล้วก็มารวบรวมไว้ แล้วก็มีทีม Research นะครับ แล้วก็มี S O C เพื่อ เก็บข้อมูลเพื่อให้ Talos เนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ว่าตัวไหนเป็น Threat เป็น Malware เป็น Malicious นะครับ เขาก็จะทำได้ทั้ง ในไม่ไม่ว่าจะเป็น malware command and callback แล้วก็ phishing นะครับ แล้วก็ crypto mining นะครับ เทคนิคพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของเรื่องของไวรัสที่โจมตีณปัจจุบันนะครับ โอเค อันนี้ก็คร่าวๆเรื่องของ Talos นะครับ ว่าเรามีพนักงานเท่าไหร่ เรามี อินเทอร์เน็ตเท่าไหร่ เรามี Research อยู่เท่าไหร่ ทีมงาน Cisco เนี่ยเป็นทีมงานที่เป็น Network มาก่อน จริงๆก็ก็โดย รวมของ Network ทั้งทั่วโลกที่เป็นทีมงาน Cisco เนี่ยก็จะรวบรวมข้อมูลได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆอีกนิดนึงสำหรับตัว Umbrella เนี่ย สิ่งที่ เรา deploy นำไปใช้งานเนี่ยเราทำงานได้ใช้เวลาได้เพียงไม่นานนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น Network ที่เรามี coverage อยู่แล้วนะครับ สมมุติเรามี สิบ site ยี่สิบ site ห้าสิบ site นะครับ เราใช้ Umbrella ชี้ ดี เอ็น เอส ขึ้นไป ซึ่งพอเรา config ไปอย่างที่บอก step มันลดลง พอ step ลดลงเนี่ยเราสามารถ deploy security ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่ต้องการก็คืออ่าหนึ่งเราอาจจะต้องมีเราเตอร์ มี firewall หรือมี SD-WAN อันนี้เป็น connection ปกติที่เราใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของ Network ที่อาอาจจะไม่ได้ออกอินเทอร์เน็ตหรือออกบ้างไม่ได้ออกบ้างนะครับ เราก็จะมี agent ที่เป็น AnyConnect มาช่วยนะครับ ทีนี้ capability ของ Cisco Umbrella ก็คือ ขีดความสามารถของ Cisco Umbrella มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ เรามี Data Center ที่มี Cisco Umbrella ที่ไป fill อยู่ทุกจุดเนี่ยมากกว่า สามสิบเก้า Data Center ทั่วโลก ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ตัว Cisco Umbrella วิ่งขึ้นไปถาม ดี เอ็น เอส แล้วจะไม่ตอบเนี่ยโอกาสน้อยมาก โอเค เรามี Reliability นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เรามี Network Backbone อยู่ด้านหลัง ก็คือในกรณีที่ญี่ปุ่น down เราก็ไปใช้ออสเตรเลียแทนอ่ะเป็นต้น ทีนี้ พูดถึง Competitor บ้างละกันนะครับ ก็คือคู่แข่ง ในเรื่องของ Cloud Security ดี เอ็น เอส Security นะครับ ก็ เรา สามารถทำในลักษณะที่เป็น Broadcast ก็คือ เราควบคุม Network ลูกค้าที่เป็นขนาดใหญ่ มีหลายกลุ่มก้อนนะครับ ความเร็วในการที่จะ deploy ลงไป แล้วก็ความง่ายนะครับ แล้วก็ ในการ management ณ ตอนนี้เองเนี่ยมีพี่ๆท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ตัวตัว Umbrella มันรวม Talos เข้าไปด้วยไหม
อ่า Talos เป็น เอ ไอ ที่อยู่ด้านหลังครับ มีอยู่ทุก Product ที่เป็น Security ซึ่งรวมอยู่แล้วครับ
ถ้าเราใช้ Umbrella แล้วเราจำเป็นต้องมี firewall หรืออะไรพวกนี้
ชี้แจงอย่างนี้ดีกว่าครับ คือในภาพของ Security เนี่ย จริงๆเราเราจะเห็นภาพที่เป็น landscape ที่เขาเคยอธิบายกันไปเนาะ ว่ามันมีหลาย protection ที่เราจะต้องไปปิด gap ทีเนี้ยผมเรียนตามตรงว่าอันเนี้ยเป็นเป็น gap หนึ่ง ที่ที่ไปปิดอยู่ ถามว่าไม่มี firewall ได้ไหม จริงๆ ไม่ต้องใช้ถึงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับ User ใช้งานประเภทไหน สมมุติ User เป็นร้านกาแฟ เปิดเว็บอย่างเดียวไม่มีการใช้งานอย่างอื่น โอกาสติดไวรัส ไม่เยอะขนาดนั้น ก็ใช้ตัวนี้ทดแทนได้เลย นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า User เป็นโปรแกรมเมอร์ ไม่แนะนำ เพราะว่าโปรแกรมเมอร์ติดได้ในระดับคอนเทนเนอร์เลยนะครับ ก็ก็อาจจะต้องมีagent ช่วย ต้องมี firewall ช่วยนะครับ